ก็ขอให้เธอ ผู้ที่มีจิตเจตนา หวังเอา ผลที่ปฏิบัติ ไปสู่นิพพานในชาตินี้ ขอให้เธอจงมีแต่ คนที่อยู่รอบข้างตัวเธอเป็นคนดีแล้วก็รอบข้างตัวคิดต่อตัวของเธอในทางที่ดี มีความยินดีแล้วก็มีความเมตตาปราณีเอ็นดูต่อเธอ ปรารถนาให้เธอได้มีประโยชน์และความสุขตามที่เธอตั้งใจที่จะหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดเสมอ หากบุคคลผู้ใด หรือเหล่าจิตดวงเหล่าใดจะเป็นอมนุษย์ก็ดีหรือมนุษย์ก็ดี สัตว์ทั้งหลายก็ดีไม่ว่าจะเป็นชนิดใดก็ตามที หากมีจิตเจตนาเป็นศัตรูคิดประทุษร้ายเธอให้เดือดร้อนในทางใด ขอให้เหล่า บุคคลที่กล่าวมาทั้งหลายเหล่านี้จงแพ้ภัย จงอย่าได้มาก้าวล่วงทำให้เธอทั้งหลายต้องเดือดร้อนทั้งกายวาจาและก็ใจ ขอให้กุศลความดีอันใด ที่เธอได้สะสมเอาไว้ตั้งแต่ต้นยันปลาย คือชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ขอให้กุศลทั้งหลายจงมาสนองเป็นผล ทำให้สิ่งทั้งปวงอันเป็นประโยชน์แก่เธอทุกคนไม่ว่าลาภผลใดๆก็ดีไม่ว่าการเจริญอยู่ณสถานที่อันใดการเข้าถึงซึ่งความดีอย่างใดความรู้ของครูบาอาจารย์ทั้งหลายอย่างไร ขอให้สิ่งที่เป็นมงคลเหล่านี้ที่เธอปรารถนาเป็นนิสัย หวังว่าจะได้ประโยชน์ในการเข้าถึงก็ขอให้ผลเหล่านั้นจงปรากฏกับเธออย่างง่าย แล้วก็ปรากฏผลอย่างเป็นที่ชัดเจนคลายความเคลือบแคลงและสงสัยโดยพลัน ขอวิถีทางที่เธอเข้าถึงซึ่งอริยมรรคอริยผล จนจงเป็นทางที่เธอรู้เห็นได้ด้วยตัวของเธอเองอย่างแจ่มแจ้งหมดสงสัย ขอให้สิ่งใดเป็นสิ่งที่เข้ามาขัดขวางในการรู้เป็นมรรคเป็นผล ขอให้สิ่งนั้นก็จงถูกขจัดด้วยความรู้แจ้งเห็นจริงของเธอเสมอ ขอให้สิ่งใดๆก็ตาม จงอย่าพาให้เธอตกอยู่ในวังวนของความประมาทเลย และก็ขอให้เรา บุคคลและเจตนาที่เป็นศัตรูของเธออย่าได้ก้าวเข้ามาบั่นทอนหรือริดรอน ความบังเกิดขึ้นในผลความดีของเธอไม่ว่าอย่างใดและก็อย่างหนึ่ง ขอให้สิ่งที่เป็นตัวของเธอเองจงเป็นผู้มีตบะ มีความเพียรที่จะสร้างตบะ มีโอกาสที่จะสร้างตบะ มีโอกาสที่จะบรรลุถึงผลแห่งความเพียรของเธอ มีสิ่งที่บังเกิดขึ้นอันเป็นดวงปัญญาสามารถจะครองเป็นสมบัติในใจของเธออย่างไม่เสื่อม ขอให้อริยมรรคและอริยผลของพระอริยเจ้าและพระอริยสงฆ์ทั้งหลายที่ได้ปรากฏมาแล้วแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน ขอให้สิ่งนี้เหล่านั้นจงยังให้เธอได้ถึงพร้อมเช่นเดียวกับท่านทั้งหลายในชาติปัจจุบันนี้ทุกท่าน ทุกคนเทอญ